เค โอ เอ็น และเครื่องประดับจาก Tom Dick and Harry ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำวิปปิ้งครีมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ขอปิดหนังก่อนเรายังไม่ดู นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย คือเราก็ไปซื้อดินไอโซมาแล้ว เราถ่ายคลิป แบบกำลังถ่ายคลิปอยู่แล้วคลิปมันเสียไงแล้วแบบ คลิปมันเสียแล้วกระดาษมันก็ ถุงมันก็ขาดแต่ให้ดู ให้ดูกระดาษไอโซนะคะ นี่เป็นวิปปิ้งครีมที่เราเพิ่งทำ นะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรต้องขออภัยเพราะเราดูไอ้นี่อยู่ ดูหนังอยู่นะ ขอออกก่อน คือเราเพิ่งทำได้สักพักนะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้คือที่เลือกดินไดโซสี เหลืองนะเพราะว่าสีขาวมันแบบ ยังไงก็ไม่รู้อ่ะไม่ค่อยชอบสีขาว มันไม่ค่อยสวยนะ
จ๋าเปิดมือถือให้แม่หน่อยจ้ะ
เดี๋ยว แป๊บนึง ดูก่อน โอเค นี่เป็นที่คนนะคะ มันก็คนได้อย่างเงี้ย เราใส่นี่แล้วนะเราใส่อันที่มัน นะ เดี๋ยวเราขอขูดออกก่อน ได้ ได้แล้วนะ เราขอเก็บก่อน ได้ยินเสียงแบบเบาๆนะ จะไม่ค่อยดัง อะไรบ้างนะ เก็บไปแล้ว อย่างต่อไปที่เราไปซื้อมานะคะ เป็นขวดน้ำค่ะ ของบิกกี้แลนด์นะ อย่างต่อไป ไปซื้อที่แมคโคร กระดานดำ เห็นปะ อันนี้เป็นซื้อจากตลาดบางน้ำผึ้งนะคะ เราแกะแล้ว แป๊บนะ นี่เราเพิ่งไปซื้อที่บิ๊กซียี่สิบบาทมา อ่ะมา ใส่นะ อันนี้กลัวมันหกมาก ดินไดโซะ เพิ่งซื้อเมื่อวานนี้หกสิบบาท เริ่มต้นราคามันเพิ่งเปิดใหม่ร้านสีชมพูใหญ่ด้วย ชอบ สีเหลือง สีขาวมันไม่ค่อยสวยอะสำหรับเรานะ สีเหลืองสวย มีสีชมพูด้วย แต่ไม่เอา ไม่เหมาะกับเรา กลัวสีมันหล่น มันเหมือนดินเบามาก เนี่ย อีเราโดนนั้นอีกเนี่ย ให้ดู เนี่ยถุงมันไม่มีแล้วอะคือมันได้อากาศแล้วมันแข็งมาก นะ แบบ นี่นะอันนี้ก็ซื้อจากบิ๊กซีสิบบาท แล้วมีอันที่ซื้อจากตลาดบางน้ำผึ้งเหมือนกัน แต่มันเป็นรูปดาว แต่มันหายไปไหนก็ไม่รู้ ซื้อมาแป๊บเดียวก็หาย มันเหมือนดินเบาอ่ะ เนี่ย เนี่ย เบามาก นะ เก็บก่อน ก็คือแบบ เราไปซื้อมามันก็จะบอกไหม มันมีหลายสีนะ สีดำก็มี สี
แม่นอนแล้วเนอะแม่ไม่นอนแก
ฮะ ฮะ
นอนช้าเลยแก
อืม
แม่นอนเร็วๆแล้วเดี๋ยวนี้
ผมเปิดวะ
ผมแบบว่า แบบว่าแบบว่า แบบว่าหน้าแก่
นะ ก็แบบ
แบบว่าหน้างอ
ไม่ค่อยอะไรมาก
ว่ารังสียูวีทำลายตัว
โอ้ยจะถืออะไรนักหนาเนี่ย ฮะแม่ นี่นะ สีเหลืองมันก็จะบอกว่าผสมกับอะไร มีหลายสีอยู่
อธิบายให้ฟัง ซื้ออะไรมาอธิบายให้ฟัง
มันเป็นพับนะ
ซื้ออะไรมาฟังพอ
พับสองอันแต่เราเผลอไปดึง เราถ่าย
รีมรีวิว รีมรีวิว
มันก็ยืดอ่ะ
รีมโซเชียล
มันก็ยืด เรายืดอย่างเงี้ยมันเลยหัก
อะไรอ่ะทำไมมันยืดอ่ะ
จะมาทำสกุชชี่นะ
อะไรอ่ะแป้ง พับ
พับ
เอาไปไหน
ซื้อมาสิบแปดบาทนะ อันนี้
โหสิบแปดบาทเลยเหรอ ซื้อที่ไหน
บิ๊กซี เอ้ยเซเว่น อันนี้ซื้อมาจากเซเว่น
ซื้อตอนไหนวะ
สระแก้ว
โห
วันที่ไปสระแก้ว
ซื้อตอนไหนวะเนี่ยเน็ตซื้อพับมาสิบแปดบาทเลยนะ
พ่อรู้แล้ว
พับทาหน้านะ
พ่อใจดี อันนี้เราใส่
ไม่เอาเหมือนซื้อให้มันทำไม
ดินไปแล้วนะ ใส่ดินอันนี้แหละ แล้วทำไมอ่ะพ่อใจดี
ทำอะไรทำเป็นอะไร ฮะ
ฮะ
จะเอามาทำเป็นอะไร
ใส่ของจิ๋ว
ใส่ของจริง
ตอนแรกเราก็จะซื้อกล่องใหญ่ๆมาให้นะ มาใส่ของจิ๋วนะ ที่เราปั้นจากดินเบา แล้วก็ดินไดโซดินไดแกะมีหลายดิน ฮะ
ยาว
อะไรเนี่ย ฮะ เล่นด้วยนะ
อะไร
แม่ หนูไม่เล่นนะ มาเปล่ามาก็ดิ
แม่
อันนี้เป็นเจลเทียนนะ เราทำเอง เราเผลอไปฉีกแล้วละ อย่างต่อไปจะเป็นแว่นชอบมากใส่ ใส่นี้ นะ ซื้อมา สี่สิบห้าบาทมั้ง แต่มันตอนแรกมีกระจกก็เราบอกอย่าใส่ตาสั้นนะพวกนี้พ่อเราเลยให้ใส่อย่างนี้นะ อาศัยดีซื้อมาก็ไม่นานเท่าไหร่ตอนนั้นเราเคยไปขายกระเป๋าไง แล้วแบบ มี เขามาขายแล้วอะ
ตามเนียน
เราเลิกขายไปนานแล้วนะ
ทองล้านหนึ่งเบลจะมีประเทศชิตันโทรมา
เลิกขายไม่นานแบบ นะก็
วันนี้เราจะมาแกล้งเบล
วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โดยการให้ทาง ชิตันโทรมา